สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะครูรุ่งมาแล้วค่ะครูรุ่งจากเพจครูรุ่งชีวิตคิดเองนะคะใครที่เข้ามาในเพจของครูรุ่งคุณจะได้เทคนิคดีๆในการพัฒนาชีวิตให้แตกต่างจากเดิมคุณจะได้แนวคิดดีๆในการสร้างชีวิตใหม่คุณจะได้ข้อคิดดีๆในการลิขิตชีวิตตัวเองอย่างเยอะเลยนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีทุกคนสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีกลุ่ม พูดจนรวยของโอป้าอีสานนะคะกลุ่มนี้ครูชอบครูยังพูดเหมือนเดิมว่าครูชอบคำนี้มากๆเลยนะคะพูดจนรวยนะคะวันนี้ครูมาใน challenge ที่5นะคะการหาเพชรในตัวเองแปลว่าอะไรคะครูขาแปลว่านะคะการค้นหาความชำนาญของตัวเองที่เกิดจากงานที่คุณทำอยู่เป็นประจำประจำนะคะหลายต่อหลายคนเนี่ยไม่รู้ ว่าตัวเองอ่ะเก่งอะไรไม่รู้ว่าตัวเองชำนาญเรื่องอะไรไม่รู้ว่าตัวเองมีความสุขกับอะไรหนึ่งในนั้นคือใครคะครูรุ่งเองนะ <laughs> หนึ่งในนั้นคือใครคะครูรุ่งเองนะคะเพราะว่าอะไรครูรุ่งเองและครูรุ่งเชื่อเลยว่า ไม่ได้มีครูรุ่งคนเดียวที่เป็นครูเชื่อว่ามีหลายคนมากๆเลยที่ ให้ทำอะไรฉันก็ทำได้ฉันสามารถที่จะทำงานนั้นได้แต่ไม่ได้บอกว่าดีเลิศเลอ perfect แต่ฉันทำได้ไม่ว่าจับฉันไปวางตรงไหนครูรุ่งเป็นแบบนั้นนะคะถ้าใครเป็นแบบนั้นนะคะสามารถที่จะกดหนึ่งเข้ามาทักทายครูรุ่งได้นะ เราดูซิว่าเราจะพัฒนาไปได้ยังไงเราจะสามารถที่จะเอาความชำนาญของเราไปสร้าง ชีวิตใหม่ไปลิขิตชีวิตใหม่ยังไงนะคะ ครูรุ่งบอกตัวเองเสมอว่า ครูไม่มีจุดเด่นอะไรเมื่อก่อนนะ เอาตัวเองไปวางเอาครูไปวางไว้ตรงไหนเมื่อก่อนอย่างที่บอกครูเองเนี่ยเป็นคนทำงานเลี้ยงตัวเองมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่สมัยเรียนจบชั้นประถม เป็นสาวโรงงานเอาครูไปวางไว้ตำแหน่งไหนครูก็ทำตำแหน่งนั้นได้ดี เอาครูไปย้ายตำแหน่งไปวางไว้แผนกไหน ครูก็ทำแผนกนั้นได้ดีนะคะ ไม่ว่าจะไปอยู่แผนกไหนก็ตามครูสามารถทำได้ดีไม่มีข้อขัดแย้งครูจะเป็นคนแบบนั้นคือเอาฉันไปวางไว้ตรงไหนฉันก็ทำตรงนั้นได้แต่หาจุดเด่นตัวเองไม่เจอนะคะไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าเฮ้ยจุดแข็งของตัวเองคืออะไรมีใครเป็นบ้างนะมีใครเป็นบ้างลองทักเข้ามาคุยกับครูซิว่าใครเป็นเหมือนกันบ้างไหมนะ อย่างตัวครูลุงเองเนี่ย คือ อาชีพที่ทำนานที่สุดคืออาชีพครู นะคะอาชีพนี้นานที่สุดไม่ใช่บอกว่าเรียนจบแล้วทำอาชีพนี้เลย ไม่ใช่นะคะมันมีอ๋อใช่สิ เรียนจบแล้วทำอาชีพนี้เลยใช่เพราะว่านะคะเรียนมาในทางด้านการศึกษาตั้งแต่ต้นแต่ณขณะที่เรียนนะคะเรียนหนังสือเนี่ย ทำงานมาเยอะมากเพราะว่าครูรุ่งเป็นคนขยันคนเกิดปีหนูจะเป็นคนขยันนะคะครูจะเป็นคนขยันทำงานตลอดนะคะถ้าช่วงไหนไม่มีงานทำจะรู้สึกห่อเหี่ยวหดหู่เหมือนตัวเองไม่มีความสำคัญไม่มี อะไรคือมันมีความรู้สึกว่าไม่มีความสามารถอะรู้สึก ผิดกับตัวเองที่ไม่ได้ทำอะไรดังนั้นงานเยอะมากสาวโรงงาน เคยสมัครเป็นกระทั่งรปภ.สมัยก่อนนะสมัยก่อนที่แบบเรียนหนังสือเนาะว่างไม่ได้อะ ขอให้มีการปิดเทอมปิดเบรกอะไรก็ตามคือรปภ.พนักงานเซเว่นคือทุก จะบอกว่าเกือบทุกตำแหน่ง ยังไม่ครบนะมีเพราะว่าตำแหน่งงานมีเพียบครูจะบอกว่าอาชีพที่สร้างเงินมันมีอีกสารพัดอาชีพที่พวกเราอ่ะยังไม่รู้ว่ามันสร้างเงินได้ แต่บอกว่าครูทำมาเยอะมากๆครูไม่รู้อ่ะว่าเมื่อก่อนไม่รู้จริงเมื่อก่อนไม่รู้ว่า จุดเด่นของตัวเองคืออะไรความเขาเรียกอะไรจุดแข็งของตัวเองอ่ะคืออะไรความชำนาญคืออะไรเพราะว่าอะไรเอาไปวางไว้ตรงไหนทำได้หมด แต่หลังจากเรียนจบ ถามว่าครูรุ่งรักเด็กไหมครูบอกได้เลยนะครูบอกตรงๆเลยนะว่าครูไม่ใช่คนรักเด็ก ครูไม่ใช่คนรักเด็ก ครูรุ่งเองแค่เป็นคนที่ เมตตาต่อสิ่งมีชีวิตโดยเฉพาะสิ่งมี ฉิงว่ะเฮ้ยมีฉิงด้วยอ่ะชัดเจนมากภาษาไทย สิ่งมีชีวิตที่เป็นเด็กมนุษย์เด็กเป็ดเด็กหมาเด็กไก่เด็ก แม้กระทั่งงูเด็กนะคะ ครูมีความเมตตาให้กับสิ่งมีชีวิตโดยเฉพาะสิ่งมีชีวิตที่เป็นเด็กเพราะครูเชื่อว่า เขาเกิดมา เขาควรจะต้องมีชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์นี้นานถ้าเขาอยู่แป๊บเดียวแล้วตายอ่ะมันเสียดายชีวิตครูก็เลยเมตตาสิ่งมีชีวิตเด็กเป็นพิเศษนะคะดังนั้นครูไม่ใช่คนที่รักเด็ก อย่างบางคนที่รักเด็กเป็นยังไงคะครูขาบางคนเห็นเด็กเฮ้ยน่ารักอะอยากน้อยน่ารักมากเลยนั่นคือคนที่รักเด็กแต่ครูรุ่งไม่เคยมีโมเมนต์นั้นเลยแม้กระทั่งกับหลานตัวเองแต่ครูเป็นคนที่เอ็นดู เมตตา อยากจะช่วยเหลือสิ่งมีชีวิตเด็กให้เขาโตขึ้นมาแล้วเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นผู้ใหญ่แล้วมีคุณภาพนี่คือสิ่งที่ครูเป็นดังนั้นครูก็เลย เกาะอยู่กับอาชีพครูตั้งแต่เรียนจบมหาวิทยาลัยจนขณะนี้ก็ยังทำ สิ่งที่ครูค้นพบนะคะจากการที่ครูได้เป็นครูได้สอนเด็ก ครูไม่สามารถที่จะบอกตัวเองได้ว่า ครูช่ำชองหรือว่าครูเก่งกับอะไรในการสอนเพราะอะไร เพราะการสอนน่ะตารางมันมีระบุมาแล้ว เขาระบุมาแล้วว่าอันนี้ต้องทำอะไรโปรแกรมนี้ต้องทำยังไงตรวจข้อสอบต้องตรวจแล้วก็เข้าการทำงานรายงานการทำ report ทุกอย่างมันเป็นโปรแกรมแล้วถูกเซตมาแล้วเราก็ทำตามกระบวนการและนี่เองเป็นสิ่งที่ ครูคิดว่าทุกคนก็ สามารถที่จะ ทำได้เหมือนกันตามระบบนะคะทำได้ตามระบบสวัสดีคนที่เข้ามานะคะสวัสดีขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามานะคะแม้กระทั่งเป็นเวลาทำงานก็ยังมีคนแวะเข้ามาขอบคุณมากค่ะอ่ะ ทีนี้ เราไม่รู้ว่าความถนัดจริงๆคืออะไรจนกว่าครูเกาะมาเรื่อยๆทำมาเรื่อยๆด้วยความที่บอกตัวเองว่าเรา มีความเมตตาเอ็นดูกับสิ่งมีชีวิตเด็กก็พัฒนามาเรื่อยๆแต่จนบัดนี้นะตอนนี้ถามว่า วิธีจะขุดเพชรในตัวเองวิธีจะรู้ว่าตัวเอง ชำนาญอะไรถนัดอะไรนะคะสิ่งที่ครูรู้ตัวเองว่าตัวเองถนัดอะไรกับอาชีพที่ตัวเองทำคือสิ่งหนึ่งหลักๆเลยที่ครูถนัด มากๆคือการ อธิบาย คือการอธิบายให้คนที่เข้าใจไม่ได้แล้วครูเป็นคนอธิบายแล้วเขาเข้าใจได้ นี่มันเป็น feedback จากหลายๆคนที่ฟังครูรุ่งพูดเขาจะบอกว่าครูรุ่งเป็นคนที่ พูดแล้วฟังง่าย และอธิบายแล้วเข้าใจได้ง่ายครูก็ค่อยเก็บมาเรื่อยๆนะคะฟังจากคนนู้นคนนี้คนนั้นแล้วบางครั้งที่ครูไปเห็นใครที่ไม่เข้าใจหรือคนที่ติดครูก็อยากจะอธิบาย ถ้าครูอธิบายเสร็จแล้วเขายังไม่เข้าใจครูรู้สึกว่าเฮ้ยครูต้องทำอีกต้องทำเพิ่มอีก ครูก็เลยทำให้รู้สึกเห็นตัวเองว่าเฮ้ยนี่คือจุดเด่นของตัวเองเป็นคนที่อธิบายเข้าใจ ได้ง่าย และต่อกันมาที่สอง คือ ทักษะ ในการ พูด ครูเริ่มรู้ตัวเองว่าการพูดของตัวเองเนี่ยทั้ง น้ำเสียงทั้ง จังหวะนะคะทั้ง เขาเรียกอะไรภาษากายมันทำให้ครูเห็นว่านี่คือสิ่งที่ครู จะบอกว่าเชี่ยวชาญแค่บอกว่าชำนาญบางคนเนี่ยอาจจะแบบเก่งกว่าครูหรือว่าแบบชำนาญมากกว่า แต่ถ้าครูเทียบกับตัวครูเองกับหลายๆอาชีพที่ครูทำมานะคะ การพูดคือสิ่งที่ครูคิดว่าครูมีทักษะมากที่สุดแล้วทักษะนี้ครูได้มาจากการสอน ได้มาจากการอธิบายวันแล้ววันเล่าอธิบายซ้ำแล้วซ้ำเล่าบางครั้งกับหัวข้อเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่ามันทำให้ครูเกิดทักษะในการพูดเพื่ออธิบาย และในบางครั้งมันเป็นการพูดเพื่อที่จะ เขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนโน้มน้าวจิตใจคนได้เพราะว่าครูเคยได้ยินหลายๆคนบอกครูแบบนี้เหมือนกัน นะคะดังนั้นแล้วเนี่ยอะไรก็ตามเนี่ยไหมครูไม่ได้บอกว่าครูพูดเก่งมาตั้งแต่ครูไม่ได้บอกว่าครูมีทักษะในการพูดมาตั้งแต่ที่แรกเลยนะครูไม่รู้เรื่องเลยว่าตัวเองมีทักษะในการพูดครูไม่เคยรู้มาก่อนว่าครูมีทักษะในการ อธิบาย แต่สิ่งที่ครูทำอยู่ทุกวัน ครูหันมองเพราะอะไรวะมันมีเสียงประตูดังครูก็เลยไม่แน่ใจว่ามีคนเรียกไหมนะแต่ สิ่งที่มันทำให้ครูรู้ว่าครูมีทักษะที่เพิ่มมากขึ้นคือการ ทำงานอาชีพครูของครูทุกวันสอนทุกวันอธิบายทุกวันเพราะอะไรเรามีคนที่หมายถึงเด็กนักเรียนนะที่ไม่เข้าใจแล้วก็มีทุกวันอธิบายทุกวันเขาก็ไม่เข้าใจอยู่ได้อยู่ทุกวันดังนั้นแล้วเนี่ย สิ่งที่เราทำแบบซ้ำแล้วซ้ำอีก ทำบ่อยๆแล้วทำบ่อยๆอีกสิ่งนี้มันจะคือการพัฒนาตัวเราไปเองแล้วมันเกิดทักษะ กับตัวเราแล้วเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือสิ่งนี้แหละที่มันทำให้เราเนี่ยกลายเป็นจุดแข็งของเราได้ นะคะดังนั้นแล้วเนี่ยใครก็ตามนะคะถ้าคุณไม่รู้ว่าจุดแข็งของคุณคืออะไรคุณลองไปนั่งมองนะว่าอาชีพที่คุณทำทุกวันเนี่ยอย่างสมมติว่า คนที่ขายเก่งๆอ่ะครูเชื่อว่าเกิดมาปุ๊บเขาไม่ได้คาบการขายออกมาจากท้องแม่หรอก เขาไม่ได้เอาทักษะการที่จะแบบพูดขายสินค้าเนี่ยมาตั้งแต่เด็ก แต่เขาทำทุกวันทุกวันทุกบ่อยทุกบ่อยมันก็เลยเกิดทักษะทีนี้ตัวคุณลุงเองเนี่ยสิ่งที่คุณอยากจะพัฒนาก็คือการขายอยากมาก เพราะคุณรู้ว่าการขายเดี๋ยวนี้มันคืออาชีพที่สร้างเงินคือ อาชีพที่เป็นเขา เรียกอะไรนะบางคนบอกว่าอาชีพที่สร้างเงินแต่ไม่มีเกียรติ คุณไม่เชื่อหรอกเกียรติหรือไม่เกียรติมันอยู่ที่เรามองตัวเองนะคะคือถ้าเกิดว่าอาชีพที่มันสร้างเงินแล้วมันช่วยคนอื่นให้สร้างเงินได้ด้วยมันทำให้คนอื่นมีรายได้เพิ่มมากขึ้นด้วยนั่นนะคือเกียรติของเรา นะคะแต่หมายความว่าไม่ได้แบบใส่ซุด เดี๋ยววันนี้ภาษาไทยเก่งมากเลยเกิดอะไรขึ้นคะคุณลุงคะนะคะวันนี้ภาษาไทยอันไหนที่ไม่เป็นฉอก็เป็นฉออันไหนที่ไม่ควรจะเป็นซอก็เป็นซอนะไม่เป็นไรนะคะทักษะการพูดเป็นไง มันสามารถและนี่คืออีกจุดหนึ่งไหนๆก็มาถึงแล้ว ข้อผิดพลาดของเราอ่ะในการที่เรา ออกมาพูดนะในบางครั้งเนี่ยข้อผิดพลาดของเราที่มันเกิดขึ้นบ่อยๆซ้ำแล้วซ้ำอีกเมื่อเวลาเราเห็นบ่อยๆนะเรา ทำมันบ่อยๆมันจะเกิดทักษะขึ้นมาเองโดยอัตโนมัตินะคะดังนั้นแล้วใครก็ตามที่ยังไม่รู้ว่าเพชรในตัวเองคืออะไรนะคะวิธีการในการขุดเพชรก็คือลองไปนั่งดูซิว่าอะไรที่คุณทำแล้วรู้สึกว่ามันถนัดจังเลยอะ อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่าทำแล้วดูมันเฮ้ยมันคล่องจังเลยอะบางคนอาจจะบอกว่าอย่างครูเนี่ยให้ครูไปหยิบของขึ้นมาขาย เฮ้ยครูคิดว่าครูจะต้องเตรียมตัวเป็นวันๆกว่าจะหยิบกว่าจะพูดเปิดปากได้จะขายว่าอะไรจะโปรโมทว่าอะไรจะบอกว่าสินค้านี้ดีมันพูดว่ายังไง ครูไม่คิดว่าครูทำได้ภายในแบบ1 นาทีแต่บางคนที่เขาทำจนคล่องจนชินเขาสามารถที่จะหยิบขึ้นมาปุ๊บแล้วขายได้เลยเพราะอะไร ทักษะ ทักษะนะคะ พรสวรรค์น่ะ มันเป็นส่วนเล็กนิดเดียว นะคะมันเป็นส่วนเล็กนิดเดียวเพราะอะไรรู้ไหม การที่ครูพูดแบบนี้ครูเชื่อว่า อาชีพครูทำให้ครูเป็นแบบนี้ในระดับหนึ่ง อาชีพการสอนทำให้ครูเป็นแบบนี้ในระดับหนึ่งครูเกิดมาเด็กๆอ่ะครูเป็นคนขี้อาย ขี้อายไม่เท่าไหร่นะคำว่าขี้อายยังไม่เท่าไหร่มันดูแบบตื้นเกินไปสำหรับครูคือครูเป็นคนปิดตัวเอง ครูเป็นคนที่ จะอาจให้คำนิยามว่าอะไรความหมายคือว่าอย่ามายุ่งกับกูอ่ะคือความหมายปล่อยให้กูอยู่คนเดียวเงียบๆไม่ว่าครูจะไปครูเป็นเด็กเรียนเก่งเรียนเก่งเฮ้ย lovely ครูรุ่งครูเป็นเด็กที่เรียนเก่ง เป็นเด็กเรียนเก่งอาจจะเป็นเพราะว่าในหมู่บ้านไม่มีใครไม่ คือเขาเรียกอะไรอาจจะไม่มีคนเหนือกว่าครูก็ได้บางทีถ้าไปที่อื่นอาจจะมีคนเก่งกว่าครูแต่ณเวลานั้นครูเป็นคนเรียนเก่ง เก่งมากแต่ครูเป็นคนที่ชอบแอบเรียนอยู่ข้างหลังห้องครูเป็นคนที่ไม่ชอบปรากฏตัวครูเป็นคนที่ไม่ชอบโชว์ตัวเพราะว่าอะไรปิดตัวเองอย่ามายุ่งกับฉันฉันชอบอยู่เงียบๆคนเดียวนะเพลงพี่เบิร์ดนะเธอจะดีจะร้ายยังไงประมาณนั้นเลยนะคะคือฉันไม่ต้องการฟังเรื่องของใครฉันไม่ต้องการรับรู้เรื่องของใครฉันต้องการแค่ทำหน้าที่ของฉันถูกให้การบ้านมาฉันทำถูกโอเคฉันเจ๋งแล้วก็ไม่เคยไปคุยทับถมใคร แต่ การพูดที่มันเกิดขึ้นแบบนี้มันเป็นเพราะว่าครูพูดบ่อยๆอธิบายบ่อยๆพูดทุกวันก็ในเมื่อเด็กไม่เข้าใจเราก็ต้องหาวิธีทุกวิถีทางที่จะอธิบายให้เด็กเข้าใจ เมื่อเราพยายามแล้วพยายามอีกอธิบายแล้วอธิบายอีกมันก็เลยเกิดทักษะแบบนี้ขึ้นมาโดยอัตโนมัติเพราะว่าอะไรมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำนะคะมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำเราก็ต้องหาวิธีทำยังไงก็ได้ให้เด็กเข้าใจถ้าเด็กไม่เข้าใจเราก็รู้สึกโอ้ฉันทำอะไรผิด การที่เด็กไม่เข้าใจ ส่วนหนึ่งนะคะถ้าครูอธิบายแล้วเขาไม่เข้าใจเด็กก็ไม่เข้าใจ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าครูอธิบายแล้วแบบเด็กไม่เข้าใจนั่นแปลว่าความผิดของครูไม่ใช่บางคนก็เข้าใจยากต้องใช้เวลาเยอะอย่างครูรุ่งเอง เป็นคนที่เข้าใจในเรื่องการคำนวณได้ยาก มาก จะบอกว่าพอสมควรก็ดูเหมือนจะยากเอาเป็นว่ายากมากครูเป็นคนที่เข้าใจเรื่องการคำนวณได้ยากไม่ว่าจะเป็นการเรียนทศนิยม การหาเศษส่วนการเรียนเปอร์เซ็นต์การเรียนสูตรตรีโกณไม่ต้องพูดกับครูครูไม่รู้เรื่องนะคะครูเป็นคนที่เข้าใจยากดังนั้น จุดหนึ่งที่ครูมีก็คือเมื่อเวลาครูเห็นใครก็ตามที่เข้าใจยากครูจะอยากอธิบายเพราะว่าอะไรนึกถึงตัวเองเวลาตัวเองไม่เข้าใจฉันต้องการใครก็ได้อธิบายฉันเข้าใจหน่อยอะไรประมาณเนี้ย ดังนั้นมันก็เลยเกิดทักษะขึ้นมาจากการทำงานเกิดทักษะขึ้นมาจากการแก้ปัญหาในการทำงานก็คือทำยังไงก็ได้ให้เด็กเข้าใจในสิ่งที่เราสื่อออกไปนะคะทักษะนี้เลยเกิดขึ้น เหมือนแม่ค้าที่เขาเริ่มขายของตั้งแต่อายุ10ขวบ เมื่อเวลาอายุ 18 19 เขากลายเป็นเศรษฐีเขากลายเป็นคนที่ชำนาญในเรื่องการขายของก็ไม่ได้แปลกเพราะว่าอะไรทักษะเขาพร้อมไง ดังนั้นคุณลองนะคะลองไปขุดดูว่าเพชรในตัวคุณอะ ทักษะที่คุณได้ในอาชีพของคุณจริงๆคืออะไรนะคะคุณจะเริ่มเห็นว่า อะไรก็ตามที่คุณทำแล้วรู้สึกว่าพอแก้ปัญหาเสร็จโอ้โหอย่างเจ๋งเลยฉันนี่โคตรเจ๋งเลยอะไรเงี้ยครูรุ่งเองก็เป็นคนหนึ่งที่ได้ทักษะในการพูดในการอธิบายในการส่งสารหาคนรับแล้วคนรับเก็ตได้เข้าใจได้นะคะและนี่ก็คือทักษะที่ครูขุดได้ในตัวเองคือเพชรในตัวเองทีนี้ต่อจากหลังจากที่เราขุดเพชรหรือขุดทักษะในตัวเองได้แล้วว่าเราเก่งอะไรครูดูเวลาด้วยนะคะ เราถนัดอะไรอย่างที่ครูบอกเนาะครูจะอยู่ ตรงนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงบวกลบนะคะบวกก็ไม่มากลบก็ไม่มากจะอยู่ประมาณนี้ก็คือเขาเรียกอะไรนะ ให้คำสัญญากับตัวเองหมายถึงเป็นการแบบให้สร้างวินัยให้ตัวเองว่าจะมาทุกวันแล้วก็ประมาณครึ่งชั่วโมง นะคะพยายามนะคะพยายามแล้วสิ่งที่เราทำบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆมันจะเกิดเป็นความคุ้นชินในตัวเองแล้วมันจะเกิดการทำแบบไม่ฝืนอ่ะทีนี้ยังไงคะครูขาเมื่อเราฝึก เมื่อเราทำเมื่อเราหาเขาเรียกหาอะไรหาเทคนิคหาทักษะของตัวเองจนเจอแล้วนะคะสิ่งที่เราจะทำต่อไปต่อยอดก็คือเราจะเอาเพชรของเราที่เรามีไป เจียระไน ไปสร้างเงินไปสร้างอาชีพนะคะดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำในตอนนี้ก็คือการหาเพชรในตัวเองการขุดเพชรในตัวเองก็อย่างที่ครูรุ่งบอกค่ะวิธีการหรือเทคนิคในการขุดเพชรก็คือไปดูว่า อาชีพที่เราทำเนี่ย กี่ปีแล้ว5ปี10ปี บางคน20ปีดูว่าเราได้อะไร นะคะดูว่าเราได้อะไรแล้วเราชำนาญเรื่องอะไรกับสิ่งที่เราทำทุกวันเหมือนอย่างครูรุ่งเนี่ยครูได้ทักษะการพูดครูได้ ลักษณะท่าทางการพูดจากอาชีพครู นี่คือสิ่งที่ครูได้จริงๆเลยนะ คือ การสอนตามตารางการทำแบบตารางรูปแบบของการต่างๆทั้งหลายที่ทำ report อันนั้นนะมันเป็นสิ่งที่เขาเซตระบบไว้ให้แล้วเราแค่ทำตามนะคะสิ่งที่ครูได้จริงๆคือทักษะการพูดดังนั้นลองดูอาชีพครูซิลองดูอาชีพคุณซิไม่ใช่อาชีพครูอาชีพคุณซิว่าอาชีพที่ครูทำมาตลอดเนี่ยคุณได้ทักษะอะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยถนัดมากเลยนะคะบางคนเนี่ยทำ บางคนเจียระไนเพชรเจียระไนพลอยหลับตาทำยังได้เลยนั่นคือทักษะที่เขาได้จากอาชีพนั้น นะคะเหมือนคนที่ขายเก่งก็คือทักษะที่เขาได้จากการขายเก่งนะคะเราค่อยเอาเพชรที่เราขุดมาได้ไปเจียระไนเพื่อทำเงินในวันต่อๆไปข้างหน้านั่นคือสิ่งที่เราจะต้องทำนะคะโอเควันนี้ครูมาได้เวลาเท่าไหร่นะคะน่าจะ อยู่ประมาณนี้นะคะบวกลบครึ่งชั่วโมงนะคะขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาทักทายให้กำลังใจขอบคุณนะคะ อะไรนะกลุ่มพูดจนรวยกลุ่มนี้ครูอยากจะพูดบอกตัวเองซ้ำๆทุกวันว่าพูดจนรวยฉันพูดจนรวยฉันรวยด้วยการพูดนะคะขอบคุณ โอปาอีสานนะคะโค้ชครูของเราที่สอนทำให้เราได้ ฝึกทักษะตัวเองทำให้เราได้รู้ตัวเองได้ขุดของได้ขุดเทคนิค ที่ จะทำให้ตัวเองสามารถเอาไปสร้างชีวิตเราได้นะคะหวังว่าวันนี้ใครก็ตามที่มาฟังทั้งย้อนหน้าและย้อนหลังนะคะไม่ว่าจะมาฟังทีหลังหรือจะมาฟังสดไม่ว่าจะเป็นฟังสดฟังแห้งความรู้ยังเหมือนเดิมนะคะไม่ว่าจะไปเจอช่องทางไหนความรู้ก็ยังเหมือนเดิมนะคะฝากให้ทุกคนลองไปดูไปพิจารณาไป ทางไปดูซิว่าทักษะของเราที่จะทำให้เราสร้างอาชีพได้สร้างเงินได้ณตอนนี้คืออะไรสำหรับวันนี้ครูรุ่งไปแล้วนะคะฝากเพจของครูรุ่งไว้ด้วยนะคะครูรุ่งชีวิตขีดเองถ้าคุณอยากจะพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้นถ้าคุณอยากจะได้เทคนิคอยากได้ไอเดียใหม่ๆในการเปลี่ยนชีวิตพลิกชีวิตจากที่เคย หมองหม่นหมองมัวตมหาทางไปไม่เจอมืดหลายๆด้านนะคะลองเข้ามานะคะลองเข้ามาวิ่งอยู่ในเพจของครูรุ่งชีวิตขีดเองดูคุณอาจจะได้ข้อคิดใหม่ๆได้เทคนิคใหม่ๆได้ไอเดียใหม่ๆในการพลิกชีวิตให้ดีขึ้นนั่นเองสำหรับวันนี้ครูรุ่งไปแล้วนะคะขอบคุณทุกคนค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ